แหละแต่ตอนเนี้ยมึงมายกของช่วยกันเว้ย
สำหรับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่กันใน
กูเห็นของใหญ่ๆโอ้ยนี่ไงของใหญ่ช่วยกันหน่อย
บ้านผีสิงนะครับ
ยกช่วยกันหน่อยอ้าวเฮียแม่งเต้นบัลเล่ทำเฮียอะไรเฮีย
หายแล้ว
เฮียเฮียวางมันลงเฮียวางมันลงผมเอาอ่าผมเอาเอาเฮียเต้นต่อ
กูเต้นด้วย เอาชิบหายแล้ว เอาช่วยกูก่อน
อ่ะกูเต้น
เฮียถอยก่อนสิ
กูกูกูนี่นี่นี่เอาวางวางเออ
สวยเออเอาเนี่ยช่วยกันช่วยกันช่วยกันแพงมากแพงมาก
โอเค แล้วก็นี่เป็นของใหญ่ที่แพงมากระวังแตก
ระวังแตกเพื่อนสูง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 
เอ๊ะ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  แปงแปงแปง
ใส่รถใส่รถ
สูงสูงสูง
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย
ได้อยู่
ค่อยค่อยลงค่อยค่อยลง
เอามาปล่อยแล้วกูปล่อยแล้ว เอเค
กูปล่อยละ
ช่วยกันก็ดีสัก
โอเคกูเขียนให้
เดี๋ยวหันหัวมาหันหัวมา
โอเค
เคเค
ไปไปไป
เฮ้ยพวกเรามันก็
เท่าไหร่แล้วดูดูดูท้ายรถดิดูท้ายรถดิมูลค่าเท่าไหร่
พวกเรามัน สองหมื่นสี่แล้วเพื่อนอุ้ยเติม้แลก
โอ ย
เดี๋ยวออกนี่กูไปซื้อหมวกนี่เลยหมวกแวนการ์ด
โอ้ยสัตว์อันนั้นฟรี
อ๋อเหรออ๋อช่วงนี้ฟรีนะครับ แต่ตอนนี้เราเรา
เออเอา
เราต้องออกจากที่นี่โดยไอตัวไอตัวตะกี้ไอตัวตะกี้มัน
อุ้ยอุ้ย กลับได้